ครับสวัสดีพี่จัดพี่น้องชาวไทยสวัสดีชาวลาวด้วยนะครับผมนี่เราก็ช่อง ArtHellFire หรือ เฮวฟาย ซูเปอร์ไบค์ นะฮะก็วันนี้นะผมอย่างที่ขอกันไว้คลิปที่แล้วนะว่าจะมาถ่ายเจ้า ER หก เอ็น คันนี้นะคือเป็น อี อาร์ ที่เขาเรียกว่าแต่งเยอะมากแต่งสุดมากนะเป็นอะไรของตัวเทพๆทั้งนั้นนะทุกคนเดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมกันแล้วก็แล้วกันนะก่อนจะไปรับชมนะผมก็มีเว็บเกมดีๆมาแนะนำนะก็ลองไปดูกันได้นะผม
โอเคนะผมสำหรับใครที่สนใจอยากลองเทรดเหรียญคริปโตหรือเหรียญบิตคอยครั้งแรกตอนนี้กระแสมาแรงมากๆเลยนะผมตอนนี้ทาง แอท เอ็ม เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เก้า มีมาให้มาเทรดแบบง่ายนะครับผมแค่เราทายว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงนะแค่นี้เราก็ได้ตังค์แล้วครับเดี๋ยวผมจะมาเทรดให้ดูเล่นๆสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะผมกำลังดูกราฟพอดีเพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะเป็นขาขึ้นนะเพราะตอนนี้มันอยู่ในระดับที่กำลังลงมานะผมนี่ลงมาแล้วมันอยู่จุดที่จะเป็นขาขึ้นแล้ว อ่าตอนนี้ผมกดขาขึ้นไปแล้วนะผมนี่รอสามสิบวินะผมสามสิบวิหลังจากนี้นะถ้ามันเกินเส้นเขียวผมขึ้นมานะผมหรือระนาบเส้นเขียวเนี่ยคือเราจะได้ตังค์นะผม อ่าตอนนี้ขึ้นมาเส้นเขียวแล้ว เรียบร้อยครับผมนี่ได้ เก้าพัน บาทแบบ easy นะทุกคน นี่ง่ายๆนะผมแค่เราสังเกตกราฟดีๆนะผมว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงนะแค่นี้เองนะครับผมสามสิบวิต่อไปเราก็ได้ตังค์แล้วนะครับผมใครอยากลองเล่นก็ไปลองกันได้นะผม แอท เอ็ม เอ เอ็กซ์ เก้า ว่าบอกว่ามาจากช่องผมนะรับโบนัสฟรีไปเลยทันทีนะทุกคนโอเคเจอกันนะจ๊ะ
โอเคนะผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม แอด แม็ก เอ็กซ์ เก้า นะวันนี้แนะนำแจกจริงแน่นอนนะก็จะไปรีวิวคันนี้กันมาสวัสดีครับพี่ครับ
ครับผม
โอเคครับผมก็ไอพี่ชื่ออะไรครับ
ที่โค้กครับผม
พี่โค้กนะคือ คันนี้แนะนำเลยพี่มันคือรุ่นอะไรนะ
ตอนนี้ก็เป็น ER หก เอ็น นะครับผมเออเปิดตัวปี
อี อาร์เอ็น
สองพันสิบสี่ ครับผม
อี อาร์ ปี สองพันสิบสี่ นะครับผมก็รุ่นนี้ก็เลิกผลิตไปแล้วนะพี่เนาะ
ใช่
ดูจากภายนอกก็แต่งเยอะมากนะ
ครับผม
โอ้โห อันนี้พี่ซื้อมาซื้อมามือหนึ่งก็อยู่ยาวๆมาถึงจนนี้เลย
ใช่ครับ
กี่ปีแล้วเนี่ย
นะครับผม
รถแปดปีแล้วทุกคนโอ้โห แต่งเยอะมาก มาจะขอสอบถามของแต่งพี่หน่อยมันมีของเดิมบ้างไหมเนี่ยตอนเนี้ย
น่า
ไม่น่ามี
มีแล้วครับ
โอ้โห
มีแต่โครง
มีแต่โครงใช่ไหมโครงเดิมนะทุกคนมามาเดี๋ยวจะถามตั้งแต่ ข้างหน้าไปยังหลังนะพี่เนาะเริ่มจากช่วงล้อก่อนดีกว่าพี่ล้อมันมีความใช่ล้อเดิมไหมไม่ใช่ล้อเดิมเนาะ เป็น
ล้อ
ล้อของอะไรครับ
ล้อตัวนี้เป็นล้อของแปลงมาครับ เป็นล้อของ R P I L R เอส วี โฟร์ ครับผม
ของ อาร์ เอฟ พี โฟร์ เลย
ครับผม
ตัวพันอะนะ
ครับผม
ล้อ อาร์ เอฟ พี โฟร์ ตัวพัน
โอเค
ที่แปลงเนี่ยมันแปลงอะไรพี่
แปลงก็จะเป็นแปลง
แปลงบูท
บูทล้อครับผม บูทล้อแล้วก็บูทจานดิส
แปลงบูทล้อบูทจานดิสนะครับหน้าหลังเลยปั๊ม
แล้วก็
เอ็ม โฟร์
ครับผม
โอ้ปั๊มของพวกแบบ แซด เอ็กซ์ พวกนี้เลยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ปั๊ม เอ็ม โฟร์ นะครับผมปั๊ม Brembo เอ็ม โฟร์
ครับ
แล้วจานนี่จานไม่เดิมแน่นอน Brembo เลยนะ
Floating ครับสามร้อยยี่สิบมิลครับผม
โอ้ Brembo floating สามร้อยยี่สิบมิลคือจานใหญ่กว่ารถผมอีกนะ
ครับผม
จานใหญ่กว่า ซี บี อาร์ ผมอีกนะผมนี่โอ้โห แล้วโช้คอะพี่
ชุดหน้านี่จะเป็นของแซพันครับ
เซตพัน
ครับผม
อ๋ออันนี้เอาโช้คเซตพันมาใส่เลยเหรอ
ใช่ใช่ครับ แปลงแผงคอแปลงอะไรใหม่หมดแล้วครับ
อืมโอ้โห
แผงคอจะเป็นของ เวอร์ซิสหกห้าศูนย์ครับผม
เวอร์ซิสหกห้าศูนย์โอ้โห
แปลง
โอเคครับผม
อืมเอียยำนะครับ
อี อาร์ ยำนมมิดดีกว่า
อืมยำ
ยำนมมิดของตัวพันแทบทุกรุ่นนะอ่าแล้วแล้วพวกเอ
ใช่
แฮนด์เนี่ยนะพี่
แฮนด์ก็จะเป็นของ แซด แปดร้อยครับตัวนี้
แฮนด์ก็ไม่เดิม
ครับผม
แฮนด์ก็ไม่เดิมแฮนด์ Z แปดร้อย
ครับผม
นี่มาดูมาดูดูอันนี้แฮนด์ไม่เดิมเนาะ
ใช่ครับมันจะหมอบลงนิดหนึ่ง
หมอบลงด้วย
ครับ
แล้วก็การสะบัดเออริน อันนี้มันคืออะไรพี่ผมอยากรู้มากเลยที่มันเป็นสายๆเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยครับ
ก็เป็นประกับทดรอบนะครับผมอัน
ประกับทดรอบ
อันนี้ก็แปลงใส่ครับผม
มันเอาไว้ช่วยอะไรพี่ประกับทดรอบ
หลักๆก็จะเน้นสวยงามครับผม
นี่สวยงาม
ใช่ครับเพราะว่าเราสายคันเร่งเดิมมันจะเป็นแบบ
มันก็เร่ง มันก็ดึงเร็วขึ้นไง
อันดำๆ
อ๋อรถมันจะดึงเร็วขึ้นโอเคนะครับผมแล้วก็มีกระจกนะครับผมกระจกมองข้างนะคือรถต้องมีกระจกเนาะเพราะเป็นสาย touring ใช่ไหมพี่
ครับ
อันนี้พี่ crash bar
ครับ crash bar นี่ก็เป็นของ เค ทู ครับตรงรุ่น
อืม เค ทู
ครับ
ครับโอ้โห คาร์บอนเนี่ย แทบจะทั้งคันเลยนะที่เป็นเฟรม
ใช่ใช่ครับ
คาร์บอนทั้งคันเลยใช่ไหมพี่ที่เป็นเฟรม
ใช่ อันนี้ก็เขากำลังจะส่งมาครับ
เออแล้วไม่ไม่มี
บังโคลนหน้า
ไม่มีบังโคลนหน้านะ <laughs> อันนี้เป็นบังโคลนทิปนะ
บางคนทิป
กำลังมากำลังมายังมาไม่ถึงเป็นบังโคลนทิปไปก่อนอันนี้ก็เป็นบังโคลนคาร์บอนเหมือนกันคาร์บอนนะครับอะไรที่เป็นเฟรมนะผมจะเป็นคาร์บอนหมดเลยนะผมรู้สึกว่าท้ายมันยกใช่ไหมพี่
ใช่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 ครับยกท้ายขึ้นครับ
ยกท้ายให้สูงขึ้น อ
ครับผม เพืราะว่า
ม
อี อาร์ เดิมๆมันจะท้ายห้อยนิดหนึ่งครับมันเลยต้องยกขึ้น
อื ม
นิดหนึ่ง
มันจะได้ สปอร์ตขึ้นเนาะ
ครับผม
โอเคแล้วท่อล่ะพี่ท่อท่อ
โอ้ท่อนี้ ช่วงนี้ตำรวจดุครับผมไม่ได้ใส่
อ๋อตอนตอนแรกมีท่อใช่ไหม
ครับ ท่อก็เป็นของเทอร์มินี่นะครับปกติ
ท่อเทอร์มิแต่ว่าถอดไปก่อนเพราะว่าช่วงนี้มัน
ครับผม
ดุร้ายนะ
ครับผม
ครับผมกำลังออกล่านะผมตอนนี้ก็ระวังกันไปก่อนนะ <laughs> แล้วพี่ขับบ่อยไหมพี่คันนี้
บ่อยมากครับ
เป็นรถใช้งานเลย
ใช่ครับ
อ๋อรถใช้งาน อยากรู้ไหมพี่ไมล์เท่าไหร่พี่ ไมล์แสนสามโคตรสุด
อืม
มีปัญหาอะไรไหม
สายเที่ยว
อ๋อ
เอาปัญหาที่ที่หนักที่สุดที่พี่เคยเจอมีไหม
แต่ว่าเราตอนแสนโลก็ฟิตเครื่องใหม่นะครับผม
อ๋อแสนคือไม่เคยมีปัญหาแบบว่าขับไปแล้วดับไม่มีเลย
ไม่ไม่
เครื่องทนจริงนะแสนโลไม่มีดับกลางอากาศเลยเลยนะทุกคน
พวกวงพวกวาวอย่างเงี้ยมีปัญหาไหมพี่
อืม
ไม่มีครับ
มีแต่เช็ค
อ๋อ
ปรับวาล์วเฉยใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าตอนแสนโลไปผมก็เปลี่ยนหมด
อืม
อันนี้เริ่มใหม่แล้วนะเนี่ย overhaul ใหม่แล้ว
ลูกสูบพวกวาล์วพวกอะไรก็เปลี่ยนหมดแล้วครับผม
กลายเป็นรถศูนย์โล
ลูกสูบวาล์วทุกอย่างเปลี่ยนหมด
เปลี่ยนหมด
โอ้โหเหมือนเป็นรถใหม่เลยเนาะ
ใช่
สุดยอดนะฮะ โอเค
ปวามปวาม
ปั๊มหลังนะพี่
ปั๊มหลังก็เป็น
เขาเรียกอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
โลโก้แดงครับ
ชื่อรุ่น
ปะข้างดำโลโลโก้แดงครับ
โลโก้แดงโอ้โห
ครับ โลโก้แดงใหญ่
สวยมากคือมีล้อแล้วสวยมากนะผมหรืออะไร
บางโคนเอ้ยไม่ใช่สวิงอาร์มอะ
มัน swing arm ใหม่เหรอเนี่ย
ดูดิ
ใช่ใช่
เฮ้ย swing arm ใหม่เหรอเนี่ย
สวิงอาร์มใหม่นะเนี่ย ใช่
เฮ้ยตากล้องมองออกว่ะไม่รู้ได้ไงไอ้นี้เพื่อนผมมันอยากได้
เฮ้ย
อี อาร์ มากไงมันเลยหาข้อมูลอยู่ตอนนี้มันรู้เลยนะว่าเป็น
ครับ
swing arm เปลี่ยน
ใช่
เอออันนี้ swing arm ของอะไรครับพี่
ของ เวอร์ซิสครับผมหกห้าศูนย์
swing arm Versys เรียกว่าของเดิมถามจริง
ไม่เดิมนะครับไม่เดิมนะครับ
ไม่เดิมว่ะ
เอียจะไม่เป็นสวิงอาร์มแบบนี้นะครับผม
คือ มีแค่เครื่องนะครับผมที่เดิม
ครับ
ครับผม
มีเครื่องกับโครงอะครับ
เฮ้ยสุดจริงว่ะคือเป็นยำรวมมิตรของ อี อาร์ นะครับผมเพิ่งเคยเห็นนะ ล้อสรุปนะครับผมล้อนะผมเป็นของ Aprilia อาร์ เอส วี โฟร์ นะฮะโช้คหน้าเป็นของ แซด แปดร้อย
สักพัน
ไอ้ แซด พันนะ แซด พันนะโช้คโช้คหน้าเป็น แซด พันนะครับผมแฮนด์เป็นของ แซด แปดร้อย ใช่ไหมพี่
ครับ
แฮนด์เป็นของ แซด แปดร้อย สวิงอาร์หลังเป็นของ Versys หก
ผมว่า
หกห้าศูนย์นะครับผม มีอะไรอีกไหมพี่ที่ผมมองไม่ออกเออมีเบาะอีกเบาะอะไรเนี่ยพี่
เบาะนี้ก็เบาะ เบาะแต่งครับผมไปหุ้มมา
อ๋อสวยว่ะ โอเคนะผมก็ขอบคุณพี่มากนะครับผมที่มารีวิวให้รถวันนี้ให้ดูกันนะ เดี๋ยวผมจะไปถ่าย insert สวยๆให้ทุกคนดูก็แล้วกันนะว่าโดยรวมเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ โอเคก็ขอบคุณพี่มากนะผมเดี๋ยวคลิปต่อไปเจอกันนะคือคลิปนี้ก็มาแล้วก็มีรวมๆประมาณนี้นะผมก็ฝากไว้นะผมแอดเมเก้านะคือไปลองเล่นกันได้นะผมก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะทุกคนมีอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับเดี๋ยวไว้ถ่ายสวยๆให้ชมกันนะโอเคเจอกัน